ครับคลิปนี้เป็นขั้นตอนการสลับ driver นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Device and Printer นะครับ โอเคแล้วเราก็หา driver ที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับ driver เครื่องพิมพ์บาร์โค้ดก็เป็น X Printer 236B นะครับ เราก็คลิกขวาที่ตัวรูปปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก Set Default Printer เราต้องจำตัวเก่าไว้ด้วยนะครับ ว่าตัวเก่าเรา default เป็นอะไรครับ ก็คือจะมีลูกศรเขียวๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมาสลับกลับด้วยนะครับเรามาสลับตัวนี้เป็น default นะครับ ให้ลูกศรสีเขียวเนี่ยมาอยู่ที่เครื่องพิมพ์ของเรา แค่นี้นะครับ การสลับ driver พอทำเสร็จแล้วเราก็สลับกลับไปตัวเดิมของเรานะครับ ที่เราเป็นเครื่องพิมพ์สลิปนะครับ เราก็เซตกลับไปที่ตัวเดิมของเรา โอเค เราต้องสลับก่อนเปิดโปรแกรมทำบาร์โค้ดนะครับ สลับให้มาเป็น XP 236B นะครับ